วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนิสัยใจคอของคนที่เกิดในราศีตุลค่ะ ราศีตุลสัญลักษณ์ก็คือตราชั่งนะคะตราชั่งเนี่ยคุณจะเห็นตราชั่งจะมีซ้ายขวาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นตราชั่งเนาะแล้วเขาเป็นดาวธาตุลมนะคะความที่เขาเป็นดาวตราชั่งเนี่ยสัญลักษณ์ของเขานะก็เลยทำให้เขาเนี่ยเป็นคนรักความยุติธรรมค่ะนะคะเป็นคนรักความยุติธรรมนะคะเป็นคนรักสันติเป็นคนไม่ชอบการโต้แย้งหรือว่าโต้เถียงกับใครนะคะเป็นคนชอบเข้าสังคมค่ะนะคะเป็นคนชอบเข้าสังคมเป็นคนมีเสน่ห์ดูดีเลยล่ะนะคะเวลาเราไปเจอคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยนะคะไม่ว่าเขาจะเป็นคนสวยหรือไม่สวยก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นคนดูดีค่ะดูดีในความหมายของหมออ้อยก็คือเป็นคนแต่งตัวดีคำว่าแต่งตัวดีไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ที่ดีไม่จำเป็นนะคะจะต้องใส่ของแพงไหมไม่จำเป็นค่ะแต่เขาดูดีดูสะอาดสะอ้านนะคะเป็นคนสุภาพเรียบร้อยนะคะเป็นคนอยู่เป็นเขาเรียกเป็นคนอยู่เป็นนะจะเป็นคนที่สบายๆนะคะ หน้าตาของเขาเนี่ยจะยิ้มแย้มแจ่มใสน้อยมากค่ะที่เราจะเห็นคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยเป็นคนหน้าบึ้งหน้าขมวดคิ้วเนี่ยนะเราจะไม่ค่อยเจอค่ะเพราะว่าคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะเขาเป็นคนมีเสน่ห์เนาะและเขาก็เป็นคนที่ ช่างพูดช่างเจรจาเป็นคนที่เข้าได้กับทุกคนนะความคิดความอ่านของเขาเนี่ยเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะ ด้วยความที่ว่าสัญลักษณ์ของคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยเป็นตราชั่งใช่ไหมนึกถึงตราชั่งมันจะมีซ้ายขวา ก่อนที่ตาชั่งมันจะสมดุลเนี่ยมันจะมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้ก่อนนะมันจะเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วค่อยๆค่อยๆมาแล้วก็มาอยู่ในในระนาบเดียวกันเพราะฉะนั้นนิสัยของคนที่เกิดในราศีตุลค่ะ เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยวใช่เดี๋ยวไม่ใช่เขาจะแกว่งอย่างเงี้ย แกว่งสักระยะหนึ่งค่ะนะคะพอแกว่งแล้วพอได้จุดของเขาแล้วเนี่ยเขาถึงจะตัดสินใจอย่างมั่นคงนะคะแต่กว่าจะตัดสินใจอย่างมั่นคงอันนี้ก็แกว่งอยู่หลายรอบเหมือนกันเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีคนใกล้ชิดเกิดในราศีตุล สมมติวันนี้คุณกับเขามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันคุณก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมาก วันนี้เขาอาจจะโกรธคุณและอาจจะบอกว่าตัดความสัมพันธ์และฉันจะไม่คบกับเธอละ เธอไปไหนก็ไปเขาอาจจะพูดแบบนี้กับคุณนะแต่คุณก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากค่ะรอวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ค่อยกลับไปคุยกับเขานะคะเพราะว่าเมื่อสองวันที่แล้วเขาอาจจะโกรธอาจจะเกลียดคุณก็จริงอะแต่พอวันเวลาผ่านไปนะคะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็ถ้าคุณเข้าไปคุยกับเขาดีๆนะเขาก็พร้อมที่จะให้อภัยคุณและก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์นั้นเริ่มใหม่ได้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครก็ตามมีคนใกล้ชิดเกิดในราศีตุลเนี่ยคุณก็อย่าเพิ่งไปจริงจังอะไรในสิ่งที่เขาคิดและในสิ่งที่เขากระทำมากนักนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสแปรเปลี่ยนได้เสมอเพราะว่าคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยเป็นดาวธาตุลม ลมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ลมไม่เคยอยู่นิ่งนะคะเพราะฉะนั้นความคิดความอ่านของคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยจึงไปเรื่อยๆนะคะนะบางวันก็อาจจะเป็นลมเบาๆ บางวันก็อาจจะเป็นลมพายุ อีกวันหนึ่งก็อาจจะเป็นอะไรนะไซโคลนประมาณอย่างนั้นนะอารมณ์ก็จะแกว่งประมาณอย่างนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเข้าใจนิสัยของคนที่เกิดในราศีตุลด้วยนะคะ คนเกิดราศีตุลเนี่ยเป็นคนรักสันติ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบการโต้เถียงนะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบการโต้เถียง เขาเป็นคนที่ไม่ชอบการขัดแย้งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ชอบการอยู่คนเดียว เขาเป็นคนขี้เหงานะคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยนะคนเกิดราศีตุลเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนมีเสน่ห์อย่างมากถึงมากที่สุดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคุณเองถ้าคุณมีครอบครัวแล้ว อันนี้พูดถึงในกรณีถึงทั้งหนุ่มและสาวที่เกิดในราศีตุล ถ้าคุณเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว คุณต้องรักษาระยะห่างกับเพศตรงข้ามให้ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยความมีเสน่ห์ของคุณโดยที่คุณอาจจะไม่ได้เจตนาก็ได้นะ อาจจะทำให้คุณนั้นมีปัญหาตามมาในอนาคตได้ คนเกิดในราศีตุลเนี่ยต้องระวังเรื่องนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วเสน่ห์ที่มีเนี่ยคุณก็ไม่ได้อยากจะเอาไปใช้แบบพร่ำเพรื่อหรอกนะ แต่บังเอิญบังเอิญความมีเสน่ห์มันอยู่ในตัวของคุณอยู่แล้วไง คุณไม่เดินไปหาก็จะมีคนเดินเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยต้องมีระยะห่างนะทั้งกับเพื่อนและกับเพศตรงข้ามให้ดีค่ะ มันจะได้ไม่มีปัญหานะคะ แต่ยังไงก็ตามคนที่เกิดในราศีตุลเนี่ยนะคะความสุขสบาย นะคะไปที่ไหนก็ตามต้องมีความสุขสบายได้ได้กินดีอยู่ดีเฮฮาปาร์ตี้นั่นแหละค่ะคือความสุขของคนที่เกิดในราศีตุลเวลาพาคนเกิดราศีตุลไปเที่ยวเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกค่ะนะให้เขาเดินทางแบบสบายหน่อยนะคะมีที่อยู่ที่กินที่หลับที่นอนให้สบายหน่อยนึงเขาก็โอเคแล้วค่ะนะคะแล้วก็ที่สำคัญคุณอย่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่าคุณชวนเขาไปเที่ยวแต่คุณปล่อยให้เขานั่งอยู่ในรถคนเดียวเนี่ยเขาก็ไม่เอากับคุณเหมือนกันนะเพราะว่าคนเกิดในราศีตุลเนี่ยเป็นคนขี้เหงานะเป็นคนขี้เหงามากถึงมากที่สุดเลยนะคะเขาไม่ชอบการอยู่คนเดียวค่ะนี่คือลักษณะโดยรวมของผู้ที่เกิดในราศีตุลค่ะ